สวัสดีครับมิตรรักแมนมิตรรักแฟนแหทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้จะพาทุกท่านมา ชมการสูบ บ่อส่วนตัวนะครับของอดีตผู้ใหญ่บ้านหนองม่วงนะครับ คือของคุณลุงสำราญบ้านประโคนนะครับ ซึ่งบ่อนี้มี ความกว้างประมาณสองงานนะครับมีความกว้างประมาณสองงานน้ำลึก สองเมตรห้าสิบนะครับน้ำลึกสองเมตรห้าสิบ ซึ่ง ทางอดีตผู้ใหญ่ก็ได้ให้ข้อมูลว่า ได้ปล่อยปลาบึกยี่สิบห้าตัวแล้วก็ ปลาสวายอีก ริดปล่อยปลาสวายกี่ตัว
ปลาสวายไม่มี
ไม่มีหรอกนี่
ไม่มี
ปลาสวายไม่ได้ปล่อยนะครับปลาสวายไม่ได้ปล่อยปล่อยเฉพาะปลาบึกยี่สิบห้าตัวแล้วก็ นอกนั้นเป็นปลาธรรมชาตินะครับเป็นปลาคละชนิดกันนะครับ อากาศในนี้ น้ำมันเยอะนะครับ ก็ การขายก็ขาย ตามออเดอร์นะครับ จับขายตามออเดอร์ แล้วก็ขายทั่วไป ก็กลัวว่าจะขายไม่หมดขายไม่ทันนะครับก็เลยมีการตั้งตั้งสูบไว้สองท่อนะครับคือท่อ หกนิ้วสองท่อเป็นท่อพญานาคนะครับ ตั้งสูบเอาไว้วันนี้แล้วก็คืนนี้ กะว่าให้สว่าง ให้สว่างแห้งพอดีได้จับปลาขายนะครับ เรามาดูว่าปลาบึกที่ปล่อยยี่สิบห้าตัวนั้น จะเหลือสักกี่ตัวนะครับประเดี๋ยว พรุ่งนี้ เราก็มาลุ้นดูกันว่าจะเหลือปลาบึกกี่ตัวนะครับ นี่นะครับ เราตั้ง สูบ เป็นท่อพญานาคนะครับเป็นท่อพญานาค ขนาดหกนิ้วนะครับขนาดหกนิ้วสองท่อนะครับ อ่าเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้า เรามาลุ้นกันว่า อาจจะได้ปลาบึก แล้วก็ปลาธรรมชาติ สักกี่กิโลนะครับพรุ่งนี้เช้า ขณะนี้ก็ได้ทำการลากก่อนนะครับ ลากก่อน เพื่อทยอยขายนะครับเพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้รับออเดอร์นะครับไม่ได้รับออเดอร์ ถ้าสูบให้แห้งทีเดียวก็จับไม่หมดขายไม่หมดนะครับจับขายไม่หมด เพราะฉะนั้นก็เลย ต้องลาก อวนซะก่อนนะครับ ลากอวนเพื่อจับขายนะครับ
โอ้ในน้ำจะจัน
นี่ครับเยอะมากครับเยอะมากครับ ปลาบึกนะครับปลาบึกนะครับบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเลย ปลาบึก นะครับปลาบึกอายุสองปีนะครับปลาบึกอายุสองปี
ตัวไม่รู้ อะไรตัวเท่าไร
นี่นะครับบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเลยนะครับบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ปลานิลตัวใหญ่เลยนี่
ปลาคละชนิดนะครับปลาคละชนิดมีทั้งปลาช่อนปลา บึก
เอาว่าง
ปลานิลนะครับแล้วก็ปลาธรรมชาตินะครับปลาดุก มีหมดนะครับ ปลาคละนะครับปลาคละ
เออหลากไหนได้ เอาขึ้นทางไหนนี่ อยู่ตรงไหนจับขึ้นโกดเอง
นี่ครับนี่ครับปลาบึกไซส์ประมาณ สี่ถึงห้ากิโลนะครับ ไซส์ประมาณสี่ถึงห้ากิโลนะครับปลาอายุสองปีนะครับปลาอายุสองปี นี่นะครับ
โอ้โอ้
ดูครับดูดูครับดูท่านผู้ชม
โอ้โอ้ย
ดูครับดูครับ
โอ้ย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 
ดูครับ
เอาเนี่ยดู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 โอ้ย
ห้าตัวหกตัว
นี่สามโลสี่โลห้าโลอ่ะ
ประมาณ อ่า สี่โลห้าโล
ห้าโล
ปลาสองปีนะครับนี่ปลาสองปี
อาหารไม่ต้องให้กินให้กินแต่ใบกัญชาไง
ปลาภาคภูมิใจไทย
เออ
ปลาภาคภูมิใจไทยดินี่นะให้กินแต่กัญชาก็ใบกระท่อม
เออ
โอ้ โอ้ทำไมจะออกได้สวยเอ้ย ทำไมขึ้นให้กิน
ดูดูดูออกเสียงได้ไหม นะ ดูพี่น้องดู ดูดูดู
นี่เพิ่งลากรอบแรกนะครับ นี่เพิ่งลากรอบแรก ประมาณทั้งหมดเจ็ดตัว
เอาใส่พริกขัวไป ปากมั้งเนาะ
อันนี้เขาเปิดดูเลย ถ้าอยากได้มาเอาเลยบอก ติดทั้งหนึ่งติดทั้งหนึ่งเว้ย เออ
เมื่อวานท่านลุงเสริมไหม
เออตัง ตังค่อยเอาแล้วพูดแบบนี้